ครับขณะนี้คณะสงฆ์ผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียและคณะสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ได้ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตพุทธศาสนิกชนนะครับที่กำลังเวียนเทียนถวายสักการะอยู่ในขณะนี้นะครับเปิดทางให้คณะสงฆ์ได้เดินออกจากมณฑปพิธีด้วยนะครับ ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ขออนุญาตพุทธศาสนิกชนที่กำลังถวายสักการะบูชาอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่วยกรุณาเปิดทางให้คณะสงฆ์ ที่กำลังลงจากมณฑปด้วยนะครับ และขอความเมตตาไปยังพระคุณเจ้านะครับ ทุกรูปนะครับเมื่อถวายสักการะบูชาเรียบร้อยแล้วขอความกรุณานำดอกไม้ธูปเทียน ลงมาด้วยนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศในการเวียน ในการ เวียนทักษิณาวัตรนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่จะประดิษฐานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ จังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะคะคนเยอะมากเลย เนื่องจากตอนเย็นแดดไม่ร้อนนะคะแอดมาถึงตั้งแต่กลางวันแล้วตอนช่วงบ่ายแก่ๆแดดร้อนมากไม่ไหว พระเยอะมากเลยค่ะพระท่านก็มา ขอโทษค่ะ ทั้งพระทั้งคนเดินปนกันสุดฤทธิ์แต่ว่าส่วนของพระเนี่ย ก็จะไป ยืน ไปเวียนทักษิณาวัตร ค่ะขอบคุณค่ะ คนที่พระมณฑปนะคะมณฑปข้างบน จะให้พระขึ้นไปนะคะจะไม่ปะปนกับประชาชนคนทั่วไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บดอกไม้นะคะการบริการอะไรต่างๆเนี่ยดีมากนะคะคอยดูแลคอยอะไรกับประชาชนที่มา ร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยนะคะ
พระพิภพเจริญสุขนะครับ
เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของแอดเหมือนกันนะคะ
พระพิภพเจริญสุขนะครับมาพบโยม หมวยนะครับที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ
เรามาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ภาพนี้อาจจะสดๆไปหน่อยเพราะว่า
พระคุณเจ้านะครับพระพิภพเจริญสุขนะครับมาพบโยมหมวยที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ
อาจจะดู ภาพไม่ค่อยแบบ smooth เท่าไหร่เพราะว่าเราเดินไปอะไรไปใช่ไหม เนี่ยค่ะดูไกลๆก็จะเห็นมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แอดเดินได้2 รอบครึ่งแล้วนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าคนเยอะ แต่ก็ทนเอาค่ะแต่ก็ทนเอาค่ะมาถึงตอนบ่ายแต่ว่าเวียนไม่ไหวแดดมันร้อนจริงๆนะแดดมันร้อนจริงๆนะคะฟ้ากำลังสวยเลยข้างหลังเห็นไหมคะ ข้างหลังเป็นธรรมศาสตร์นะคะ ตรงนี้ก็คือใจกลางท้องสนามหลวงเลยนะคะที่ประดิษฐานนะคะมณฑปนะคะข้างในก็
ดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านพุทธศาสนิกชน
ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้อยู่ข้างในนะคะนำมาจากอินเดียนะคะ
กำลังถวายสักการะอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถนำกลับไปเป็นสิริมงคลที่บ้านได้นะครับ
นะคะ เนี่ยเป็นบัวนะคะบัวก็มีคนแจกนะคะเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลยมีเจ้าหน้าที่แจกอยู่ทางเข้าประตูนะคะ อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่ดูแลกันดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสิริมงคลในชีวิตนะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเวียนเทียน
หลังจากท่านพุทธศาสนิกชนนะครับได้ถวายสักการะบูชา
รอบพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่นำมาจากอินเดียนะคะ
พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุแล้วนะครับ
เห็นไหมคนเยอะมากเลย
ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับไปจับจองที่นั่งภายในเต็นท์ประรำพิธี ด้านหน้ามณฑป
เขามีเต็นท์ประรำพิธีเยอะเลยนะเขามีเต็นท์ประรำพิธีเยอะเลยนะให้คนมา
เพื่อน้อมส่งเสด็จพระบรมสารีริกธาตุ
ชมนิทรรศการเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุข้างในนะคะ
และพระอรหันตธาตุ เชิญ กลับไปยัง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในคืนนี้นะครับ สำหรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับเมื่อท่านได้ถวายสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะคะก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะรายงานสดๆเลยนะคะ
สามารถนำกลับไปเป็นสิริมงคลได้
มีหลายท่านบอกให้แอดถ่ายทอดสดนิดนึงนะคะแอดก็
ไป วาง
ไลฟ์นะคะเผื่อว่าทุกคนไม่มีหลายคนไม่มีโอกาสมานะคะก็ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับแอดนะคะ เขาก็จัดเป็น มณฑปแล้วก็จะมีเต็นท์มีนิทรรศการอะไรต่างๆให้ พวกนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่เข้าชมหรือผู้ที่จะมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ได้เข้าไปชมตามเต็นท์ต่างๆได้นะคะเต็นท์เขาก็ติดแอร์นะคะไม่ร้อนนะคะแต่เนื่องจาก คนมันเยอะ แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะเป็นวันหยุดนะคะ รถยนต์ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องเอามานะคะ แอดนั่งรถเมล์มา เวลามาในเมืองไม่เคยเอารถมาสักทีหนึ่งเพราะว่าที่จอดรถมันหายากนะคะเอารถจอดไว้บ้านแล้วก็นั่งรถเมล์ ตุกแท็กซี่มั่งตุกตุกมั่งแล้วแต่นะคะ มันสะดวกเราไม่ต้องห่วงรถเราไง
เด็กชาย ยตินชัยประเสริฐนะครับเด็กชายยติน
นะคะ ใกล้จะ3 รอบแล้วนะ ใกล้จะ3 รอบแล้ว ลมก็เย็นมาเรื่อยๆนะคะไม่ร้อนมาก ไม่เหมือนกลางวันกลางวันโหดมากเลย แต่ก็มีคนเวียนกันนะ เดี๋ยวเราชม ภาพมุมสูงนะ เห็นไหมอยู่ข้างหลังเต็มเลย ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ได้มา สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนมาด้วยใจนะคะ บรรยากาศมันก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนมาด้วยใจจริงๆก็เหมือนกับแอดนะคะมาด้วยใจ รู้ว่าคนเยอะแล้วก็เดินทางลำบากก็มานะคะ
นำดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านได้สักการะแล้วนะครับ นำไปเป็นสิริมงคลที่บ้านได้นะครับ
นี่ค่ะ พระท่านก็จะขึ้นไปเวียนเทียนข้างบนนะ เห็นไหม จะได้ไม่ปะปนกับคนปกติทั่วไปนะคะ นะคะก็มีลม พัดมาเอื่อยๆนะ
ตรงนี้ก็จะหานั้น
การนำหน้าไม่ใช่ว่าจะไม่ได้มองผู้ใหญ่นะ ท่อบอกมา มาอยู่ไหน ตรงนี้มีท่อตรงนี้มีท่อ
สาธุอาจจะครบ3รอบละเราเริ่มต้นทางทิศนี้เนาะ
นิกกี้โทมิเดินมาอยู่ตรงกลางๆครับ
โอ้กว่าจะครบ3รอบไม่ง่ายเลยนะ
เดินตามข้างหลัง
เนื่องจากรัศมีวงกว้างแล้วก็คนเยอะมากนะคะ ต้องคอยระวังคนข้างหน้าด้วย โอเค อนุโมทนาสาธุค่ะครบ3รอบแล้วนะคะ ดอกบัวนี้เขาบอกว่าเอาไปวางไว้ก็ได้หรือว่าจะเอากลับบ้านเพื่อเป็น สิริมงคลของเราก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ สาธุครบ3รอบแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอดึงตัวออกมาก่อน เดี๋ยวจะให้ชมวิวทิวทัศน์
งดนะครับ ขอความเมตตาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับงด
ท้องสนามหลวงนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ
สวด
อันนี้ค่ะ
นะครับนั่งเจริญจิตภาวนานะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้างดนั่งเจริญจิตภาวนานะครับ
มาดู นี่ค่ะ บรรยากาศท้องสนามหลวงนะคะแล้วก็สาธุชนทุกท่านนะคะที่ได้ มานั่งสวดมนต์นะคะ มานั่งสวดมนต์ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดขาวกัน หรือสีสันสดใสนะคะ เห็นเขาบอกว่าห้ามใส่ชุดดำมาเสื้อดำมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาโฆษณาทางทีวีนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ใส่กับชุดขาวมาทั้งหมดหรือสีสันก็ได้นะคะ นะคะก็จะเป็นบรรยากาศสดๆที่ท้องสนามหลวงนะคะ นะคะสวยไหมข้างหลังก็คือข้างหน้าข้างหน้าก็คือวัดพระแก้วนะคะ วัดพระแก้ว นะคะ ก็จะมีเด็กมาวิ่งเล่นนะคะก็จะมีรั้วกั้น เขาจะมีรั้วกั้นนะคะ แบ่งโซนกันระหว่างคนที่เข้ามา สักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เป็นสนามเดินเล่น นะคะ นะคะอาหารไปดูนะคะหันไปดูนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้จะเป็นเต็นท์แสดงนิทรรศการต่างๆนะคะ เกี่ยวกับประวัติของพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากประเทศอินเดียนะคะเนี่ยเต็นท์อย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างในก็จะมีพระสวดชยันโตอยู่นะคะ เต็นท์ข้างในสีขาวก็เป็นติดแอร์นะคะ คนเราประชาชนทั่วไปก็เข้าไปได้นะคะ เมื่อกี้แอดลองเดินเข้าไปละนะคะ นะคะ นะคะ
ครับผมขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับเด็กชายธงชัยบุญมานะครับที่
นะคะเต็นท์
นะครับมาจากบ้านบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับมาพบญาติที่บริเวณหน้า นะครับเต็นท์นะครับพิธีการนี้ด้วยนะครับเด็กชายธงชัยบุญมานะครับที่มาจากอำเภอบ้านบึงจังหวัดราชบุรี
นั่นน่าจะเป็นรถห้องน้ำรถสุขานะคะ
หน้าครับ
ไปเดี๋ยวแอดจะพา
หน้าเต็นท์พิธีการครับ
จะเดินไปที่
คนหนึ่งนะครับป้าเหม็ดนะครับ
พิพิธภัณฑ์แล้วนะคะเพราะว่าถือว่าเวียนเทียนเสร็จแล้วนะคะบุญสำเร็จลงแล้วนะคะ
ป้าเหม็ด น้ำหวานนะครับที่ทำของสารจินดานะครับป้าเหม็ด
นะฮะตรงนี้ก็คุณเข้าไปนั่งได้เป็นห้องแอร์นะ เป็นห้องแอร์นะคะเป็นห้องแอร์ เข้ามานั่งสวดมนต์หรือมานั่งอะไรได้นะคะบางทีคนบางคนร้อนเนี่ย เขาทำดีนะคะเขาทำดีนะคะ นะคะแล้วก็จะมีแบบเต็นท์เล็กๆสำหรับเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยแล้วก็เต็นท์พยาบาลนะคะสำหรับบางคน เป็นลม เพราะอากาศร้อนนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ หน่วยปฐมพยาบาลนะคะนี่ห้องรับรองผู้แทนสาธารณรัฐอินเดียนะคะ นะคะจะเป็นเต็นท์ต่างๆนี่เป็นเต็นท์พยาบาล เป็นเต็นท์พยาบาลนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะคอยตั้งรับนะคะ ผู้ป่วยนะคะ บางทีร้อนแดดร้อนมากๆก็เป็นลมเหมือนกันนะ
มากับพระอาจารย์เก่งวัดสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับขณะนี้อยู่ที่ป้อมตำรวจแยกผ่านพิภพครับ
เนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ
เด็กอายุ6 ขวบคนหนึ่งนะครับมากับพระอาจารย์เก่งวัดสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
นะคะ คนเยอะค่ะคนเยอะ
นะครับขณะนี้อยู่ที่ป้อมตำรวจย่านผ่านพิภพนะครับใครรู้จักนะครับเป็นผู้ปกครองนะครับไปรับเด็กคนนี้ได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ
ห้องผู้บริ ตอนนี้จะเป็นทางออกแล้วนะ ทางเดินออกจากงานแล้วนะคะ จะข้ามไปที่พิพิธภัณฑ์แล้วนะ โอเค ดอกบัวเราเอากลับ เป็นที่ระลึก โอเค ตรงนี้ก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ทางออกแล้วนะคะ กำลังจะข้ามไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ พระนครนะ จะบอกว่าสามพระยาก็เดี๋ยวมันติดปากไงลืมไป <laughs> คิดว่าอยู่อยุธยาตอนนี้เราอยู่กรุงเทพเนาะ นะคนรอข้ามถนน อันนี้ถ่ายแบบ เรียลลิตี้ให้ดูเลยนะว่า เป็นยังไงนะคะแล้วตำรวจเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เขาดูแลดีมาก ไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะจัดงานได้ดีนะ คนเยอะแต่ว่าเจ้าหน้าที่บริการก็เยอะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมมีเจ้าหน้าที่โบกรถ Traffic Police เนี่ยค่ะ ข้ามได้หรือยังเอ่ย คนเยอะแล้วนะ
คิดนะครับพี่รถวิ่งอยู่อันตรายนะครับอย่าเพิ่งเดินนะครับ ครับเดี๋ยวครับยังไม่เปิดครับใจเย็นครับ รถติดมากครับ เอาข้ามเลยครับข้ามเลยครับ หยุดครับหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
นี่ เด็ดขาดมาก หยุดก่อนหยุดก่อน
ไปได้ครับไปครับ
นี่มีมอเตอร์ไซค์วินนะ ตอนนี้จะพาเดินไปที่ เราอยู่ฝั่งธรรมศาสตร์แล้วนะนี่คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ จะพาไปชมที่พิพิธภัณฑ์ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะถ้ามองเข้าไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะจะเห็นมณฑปนะคะ ที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วนะเป็นฝั่งเดียวกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะคะพระนคร ไปดูงานกัน แอดอึดน่าดูเลยนะจริงๆ
ครับขออนุญาตประกาศอีกทีนึงนะครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะแบ่งบุญให้ทุกท่านนะคะได้รับเท่ากับแอดทุกประการนะคะ แอดอึดมากเลยวันนี้เพราะอากาศมันร้อนจริงๆนะ พาไปชม นี่คือป้ายนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ตรงนี้ อ๋อคนรอซื้อน้ำอารมณ์ อยากกินอ่ะ โค้กแก้วเท่าไหร่คะ เอาแก้วหนึ่งค่ะ ซื้อโค้กอยากกินโค้ก แป๊บนึงนะซื้อโค้กก่อน น้ำเย็นไม่ทัน
โล่งโล่งอันนี้แฟนต้าน้ำแดง
เอาโค้กขวดหนึ่งค่ะโค้กขวดหนึ่งค่ะแก้วหนึ่ง
ขอหลอด
นี่ค่ะโค้กแก้วหนึ่ง ยังไม่ได้เลยรออยู่ พอขางงแล้วคนเยอะไง เพราะบางคนก็โอนบางคนก็จ่ายสด นี่ค่ะ ทอน20ขายดีมากเลย เห็นไหมอะไรก็ขายได้คนมันเยอะอันนั้นแล้วมันหิวน้ำกันนะเนาะมันเดินแอดยังหิวเลยเห็นปะล่ะ คุณหน่อยดูอยู่เหรอจ๊ะถึงบ้านแล้วเหรอ พี่ยังอยู่แถวพิพิธภัณฑ์อยู่เลย <laughs> จะดูโขนซะหน่อยเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศนะดูนะคะนี่เป็นริมขอบนอกสนามหลวงนะคะก็จะมีคนเยอะเลยรอข้ามถนน เนาะ วันนี้ไลฟ์ยาวหน่อยนะ ก็จะมีคนนั่งไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่าคนเยอะ พระสงฆ์องค์พระเจ้านะคะ มาจากวัดต่างๆนะคะก็ มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่ค่ะพระราชวัง บวรสถานมงคลนะคะหรือตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครแล้วนะคะ เดี๋ยวพาให้ชมนะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเปิด แสงสี นะคะ นี่จะเป็นแสงสี เข้าไปชมกัน กำลังลำเลย
หาเสียงร้องไห้ แสดงว่าใช้มันยาที่แม่สอน มันยาแม่ไม่ดี คุยกันไม่ ตาเป็นอะไรอ่ะ ตาเหลือกตา รอยลิ้นเปลี่ยนแม่เลย
เหมันสุขศรีสุนทรีสังคีต อันนี้มีคนนั่งป่ะไม่มีเนาะนั่งเลย นั่งตรงนี้แหละ โอเคขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ พามาชมบรรยากาศแบบเรียวๆ <laughs> นะฮะ โอเคบ๊ายบายขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะเอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ